ลา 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 <coughs> อ้าว สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะครับผมกำลังวอร์มเสียงอยู่เลยครับผม เพราะว่าในวันที่ 21 สิงหาคมนี้นะครับ เวลาบ่าย 2 โมงถึงเวลา 3 โมงครึ่งนะครับ กลัฟมีกิจกรรมไลฟ์เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่กับทางรังนก BWell เย้ ซึ่งเป็น new product นะครับผมที่จัดทำเนื่องในโอกาสเดือนแห่งวันแม่นะครับ และเนื่องในโอกาสวันแม่นะครับ กลัฟได้ขอให้ทาง BWell เนี่ยจัดทำรังนก Special Grade ออกมา นี่เห็นไหมครับผม สัญลักษณ์ Special Grade ครับ และที่สำคัญเนี่ยมีแค่ 1,000 ชุดเท่านั้น และเป็นสูตรบอกรักคุณแม่โดยเฉพาะด้วยครับ เนื่องในโอกาสวันแม่เนี่ย กลัฟก็ใช้รังนกสูตร Special Grade นี่แหละครับผมในการบอกรักคุณแม่ และในกิจกรรมวันไลฟ์นะครับผมทุกๆคนเนี่ยจะได้พบกับกิจกรรมปริศนาพาไปซิงอินไปกับกลัฟครับผม โดยจะเป็นการนำนักร้องปริศนานะครับมาร่วมร้องเพลงกับผม โดยที่ตัวผมเองเนี่ยก็ยังไม่ทราบนะครับว่านักร้องปริศนาคนนั้นเนี่ยคือใคร ส่วนสำหรับของรางวัลนะครับผมบอกได้เลยว่าไม่เหมือนที่ไหนแน่นอนครับ และบอกได้ว่า Exclusive มากๆ และผมเนี่ยจะเป็นคนลงมือทำด้วยตัวเองเลยนะครับผม และอย่าลืมมาให้กำลังใจกันด้วยนะครับในวันไลฟ์นะครับกับกิจกรรม #BWellRelaxingXGulf นะครับผม แล้วมาเจอกันวันไลฟ์เยอะๆนะครับผม ไว้เจอกันนะครับ